จากอดีตฐานทัพอเมริกากลายเป็นที่พักใจ ทริปนี้เราเที่ยวใกล้บ้านค่ะ ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดมุกดาหารอีกแหล่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวนอุทยานแห่งชาติภูหมูค่ะ สำหรับการเดินทางก็ใช้ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบท มหสามศูนย์สองเก้า รวมระยะทางจากตัวเมืองก็ประมาณ สามสิบแปดกิโลเมตรค่ะ
เออ
อันพอดีเอามาเป็นรถบ้านว่ามันเต็นท์นะคะจอดไซใดค่ะ
เออมีรถบ้าน เออ
ค่ะนอนรถ
เต้นน้ำแน่รถน้ำแน่
จักมาทั้งหมดจักจักคนเนาะครับ
โอ้ธนดเบาะหนึ่งสอง
รถรถบ้านรถรถตู้นะสี่
สามสี่โอ้ เกือบเนื้อ
รถ อีกคันหนึ่งนะสอง
ทำไมถึงเรียกว่าภูหมูนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อก่อน
ค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นสิพากันนอนบ่
บริเวณนี้มีหมูป่าชุกชุมมาก
นอน ห้าอีก
แล้วก็เป็นภูเขาเตี้ยๆนะคะ
เป็น เจ็ดคนหมดแล้ว
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่า ภูหมูค่ะ
รถสี่ประตูรถรถสามคัน
สามคันครับ
เออรถตู้คันหนึ่งรถเวนคันหนึ่งแล้วก็รถเก๋งคันหนึ่ง
แต่ว่ารถสิเป็นรถบ้านนั้นสองคันค่ะ อีกคันหนึ่งสิเป็นนอนเต็นท์
เต้นสักหลัง
เต็นสัก สองหลัง
เต้นสองหลัง
เออ เอาเอาเจ้าอยู่คนเดียวบ่คนเดียว
รถบ้านจอดได้หม้องใดเนี่ยคะหรือว่าจอดได้หม้องนั้นหม้องเดียวเลย รถบ้านเขาไปจอดทั้ง
นี่นะครับ
เออ
เฉพาะที่ล้อมไว้นี่เป็นบ่ อ๋อ งั้นเราไปจอดฝั่งนู้นได้ไหมล่ะพ่อ
อยู่คน เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยฝั่งนู้นมันจะใกล้ปลั๊ก
เปลี่ยนกันอยู่ครับนี่เขาเว้นสามคนนะครับ
โอ้รายใจบ่มี
ครับ
แล้วแต่สิบริจาค
แล้วแต่ นักท่องเที่ยวนะครับ
นักท่องเที่ยวเออโอเค
บนยอดเขาของภูหมูจะมีจุดชมทิวทัศน์อยู่สามจุดนะคะ จุดแรกจะเรียกว่าผาระเบียงตะวัน อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ติดกับหน่วยพิทักษ์อุทยานเลย
นางแบบไม่ยิ้มเลย
จุดนี้เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็สามารถมองเห็นภูแผงม้า อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก แล้วก็ภูเขาในเขตอุทยานดงบังอีนะคะ จุดที่สองจะเรียกว่าผาพบรักนะคะ อยู่ทางด้านทิศตะวันตก ห่างจากที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก สามารถมองเห็นภูด่านแต้ แล้วก็เทือกเขาภูพานและกังหันลมด้วยค่ะ จุดที่สามเรียกว่าผาหินสงบ อยู่บริเวณยอดเขาทางด้านทิศใต้ ห่างจากที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ สามารถมองเห็นภูถ้ำพระและก็อำเภอเลิงนกทาของจังหวัดยโสธรได้ค่ะ
เราต้องคงตรงนี้ใช่ไหม แต่มันมืดมากเลย
ฮะ
จุดที่จะสามารถกางเต็นท์พักค้างได้นะคะ
ตรงนี้ได้ไหม
ก็จะมีบริเวณผาระเบียงตะวัน
นี่ไงใกล้ๆเนี่ย
แล้วก็
ใกล้ๆตรงนี้ก็มี
ผาพบรักนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้นำรถบ้านของเราขึ้นมาจอด
เอาห้องคุณ
พักค้างแรมกันที่บริเวณผาระเบียงตะวันค่ะ เพื่อรอชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้านะคะ
เอาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยเนี่ย ไปไกลทาง อ่านี่มดเยอะมากเลย
ช่วงที่เราเดินทางมาพักค้างที่นี่นะคะ ห้องน้ำสะอาด ไฟแสงสว่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ จุดซักล้างอะไรต่างๆ ดีมากเลยค่ะ น้ำไหลแรงดี แถมยังอุทยานยังมีไฟส่วนกลางให้เราต่อพ่วงมาไว้ใช้งานได้ด้วยนะคะ ซึ่งทางอุทยานก็ไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่แต่กับว่า
มันผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเหรอกินเนี่ย
นักท่องเที่ยว จะบริจาคเท่าไหร่นะคะ เพื่อไว้สำหรับเป็นกองกลางในการดูแลอุทยานนะคะ
ได้ไวแท้เอาลงเอาลง
เออ
ได้ไหม ได้เลย มืดมืดมืด มานั่งเติมไปหน่อย
ช่วงเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ลมพัดเย็นสบาย เราก็รีบออกจากที่นอน หยิบ กาแฟขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปนั่ง จิบกาแฟ ชมแสงพระอาทิตย์ยามเช้ากันค่ะ วนอุทยานแห่งชาติภูหมูอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองมุกดาหารนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อเราพักผ่อนหย่อนใจชมธรรมชาติกันอิ่มอกอิ่มใจแล้ว อยากจะไปนั่งชิลชมบรรยากาศริมโขงบริเวณใต้สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง ก็สามารถวางแผน เดินทางเที่ยวต่อแบบไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ
เห็นวิวกังหันลม
บ่คือคือมาจังซี่ซะดอก ง่ายๆได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อเฒ่าและพวกเรานะคะ ถ้าชอบท่องเที่ยวแบบเรานะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยค่ะ หนาวนี้ ไม่แน่อาจจะมาเจอหมอกที่อุทยานแห่งชาติภูหมูก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พ่อเฒ่าและพวกเราลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ